สวัสดีค่ะ
เปิดสินสอดบอยศิริชัย หอบมาสู่ขอแอนอรดี เรียกได้ว่าจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงสำหรับคู่นักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง แอนอรดี กับบอยศิริชัย โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์โพสต์ขอฝ่ายหญิงแต่งงาน ผ่านทางเฟซบุ๊ก ซึ่งแอนก็ไม่รอช้ารีบตอบตกลงทันที และเมื่อไม่นานมานี้แอนกับบอยได้ออกมาโพสต์ภาพการ์ดงานแต่ง พร้อมกับระบุข้อความว่า เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Welcome to Wedding and Boy ขอเรียนเชิญร่วมงานแต่งของเราสองคน ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เรียนเชิญทุกท่าน ร่วมแสดงความยินดีและเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเรา ในวันเสาร์ที่ 29 เมษายน 2566 ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ต้องขออภัยหากไม่ได้มาเชิญด้วยตนเอง และขอใช้พื้นที่โซเชียลเป็นสื่อกลางแทนคำเชิญด้วยนะคะ ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ 29 เมษายน 2566 แอนและบอยได้ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จัดงานแต่งใหญ่ณหอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น โดยบ่าวสาวเข้าพิธีแต่งงานกันแบบไทย ด้วยสีหน้าชื่นมื่น และบรรยากาศสุดอบอุ่น ด้วยโทนงานสีชมพูแดง โดยมีกำหนดการงานดังนี้ เวลา 7 นาฬิกา แห่ขันหมาก เวลา 8 นาฬิกา 9 นาที พิธีสู่ขอหมั้น เวลา 9 นาฬิกา 9 นาที บายศรีสู่ขวัญ เวลา 10 นาฬิกา 9 นาที ผูกแขน และเวลา 17 นาฬิกา พิธีฉลองมงคลสมรส สำหรับขบวนขันหมากอลังการ มูลค่ามหาศาลไม่น้อยหน้าใครที่ไหน มีแหวนทองคำ เงินสดโฉนดที่ดิน นาฬิกาหรูเยอะมาก ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาวป้ายแดงด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ